เดชอสูรขันแก้วนพเก้า EP ที่ 39 ถึง EP ที่ 40 ที่ฉายในวันเสาร์ที่ 10 มกราคมนี้ทางช่อง 7 เวลา 8 โมงตรงค่ะ การเดินทางต่อเพื่อไปเอาอัญมณีเม็ดต่อไป หลังจากที่นิลการได้อัญมณีกลับคืนมาแล้ว ซึ่งในตอนนี้แหวนนพเก้าก็มีอัญมณี2เม็ดคือบุษราคัมกับนิลการ ส่วนมณีแดงกับมรกตก็อยู่ที่ขันแก้ว รวมแล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้ขันแก้วนพเก้ามีอัญมณีทั้งหมด4เม็ดซึ่งมีเพียงโกเมนที่อยู่กับโยคีดำส่วนอัญมณีที่เหลือเพชรรัตน์ที่ตอนนี้อยู่กับลักเพศมุกดาอยู่ที่วังบนในมหาสมุทรไพฑูรย์ก็อยู่ที่เมืองพญาครุฑเพทาอยู่กับนาคราช การตามหาอัญมณีนั้นขันแก้วก็คิดว่าพญานาคพญาครุฑได้ตัดออกไปก่อนครึ่งอสูรนั้นก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอีกทำให้ขันแก้วตัดสินใจที่จะไปวังบน การเดินทางครั้งนี้อันตรายมากเพราะที่วังบนมีนางเงือกท่ามกลางน้ำวนซึ่งหัวหน้าเผ่าเงาะป่าก็เคยไปมาแล้วและได้เคยเห็นนางเงือกมาแล้วอีกด้วย ขันแก้วก็ดีใจยิ่งได้รู้ว่าหัวหน้าเผ่ามีเรือที่จะไปขันแก้วตุ๊กตุนนิลการเนตรมานพจึงตัดสินใจที่จะไปวังบนเพื่อตามหาอัญมณีมุกดา หัวหน้าเผ่าได้มาส่งขันแก้วที่เรือแต่ก่อนที่พวกของขันแก้วจะเดินทางไปนั้นหัวหน้าเผ่าได้ย้ำว่าที่นั่นมันอันตรายถ้าหากใครได้แตะเนื้อต้องตัวของนางเงือกแล้วก็จะไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย ทางด้านศรีวิชัยกับหมื่นกล้า หลังจากที่ฤาษีอัคคีเมคาได้มอบแผนที่ที่จะเดินทางไปหานางพญาอัคนีศิลา ศรีวิชัยหมื่นกล้าก็รีบเร่งเดินทางทันที เพื่อจะไปเอาพลังของนางพญาอัคนีศิลาเพื่อจะมาช่วยขันแก้วนพเก้ามาสู้กับสุริยะ เมื่อศรีวิชัยมาถึงที่ถ้ำของนางพญาอัคนีศิลาก็ได้มาเจอกับพลังของนางพญาที่กลายร่างเป็นก้อนหินพุ่งก้อนหินเข้าใส่ศรีวิชัยกับหมื่นกล้าแต่ทั้งสองได้หลบก้อนหินนั้นได้ก้อนหินได้กลิ้งไปด้านนอกถ้ำและพุ่งเข้าใส่มาทั้งสองที่ยืนอยู่จนกลายเป็นหินไปทั้งสองตัว ศรีวิชัยหมื่นกล้าตกใจมากเมื่อได้เห็นความร้ายกาจของนางพญาอัคนีศิลา ที่อดีตนั้นเคยเป็นนางฟ้าที่ทำผิดกฎของสวรรค์จนถูกสาปให้กลายมาเป็นหินได้รอวันที่จะมีคนมาปลดปล่อย การมาของศรีวิชัยกับหมื่นกล้าสร้างความไม่พอใจให้กับนางพญาอัคนีศิลามากทำให้นางพญาอัคนีศิลาได้จับหมื่นกล้าไป ศรีวิชัยรีบเข้าช่วยแต่ก็ถูกนางพญาอัคนีศิลาใช้อาวุธที่เป็นก้อนหินเข้าทำร้าย ศรีวิชัยกลัวหมื่นกล้าจะเป็นอันตรายจึงรีบตามไปช่วย นางพญาอัคนีศิลาที่เต็มไปด้วยความเหงาและโดดเดี่ยวเต็มไปด้วยความเกลียดชังจึงลักพาตัวหมื่นกล้าไปซ่อนและพรางตัวให้เป็นก้อนหิน ทำให้ศรีวิชัยหาไม่เจอว่าก้อนหินไหนที่หมื่นกล้าอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่ศรีวิชัยต้องระวังนั่นก็คือจะต้องไม่ให้เสียเลือดสักหยดไม่เช่นนั้นก็จะไม่ได้รับพลังจากนางพญาอัคนีศิลา ศรีวิชัยเมื่อตามไปหาไปถึงที่ถ้ำน้ำตกได้เจอก้อนหินก้อนหนึ่งที่มีสีแปลกๆไม่เหมือนก้อนหินที่วางอยู่ก้อนอื่นศรีวิชัยจึงมั่นใจว่านางพญาอัคนีศิลากับหมื่นกล้าต้องอยู่ที่ก้อนหินนี้แน่ ศรีวิชัยจึงใช้ดาบปักไปที่ก้อนหินนั้นจึงเกิดแสงสว่างไปทั่วบริเวณและในที่สุดศรีวิชัยก็ได้เจอนางพญาอัคนีศิลาที่กำลังจับตัวหมื่นกล้าเอาไว้เป็นตัวประกัน ความแค้นที่ได้เห็นทั้งสองล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนของนางทำให้นางพญาอัคนีศิลาโมโหมากเข้าเล่นงานศรีวิชัยอีก ศรีวิชัยไม่ต้องการให้เสียเลือดทำให้ได้บอกความต้องการที่เขาได้เดินทางมาที่ถ้ำของนางพญาอัคนีศิลาและได้บอกว่าที่เรามาที่นี่ก็เพื่อมาปลดปล่อยท่านจากการถูกจองจำในร่างที่เป็นก้อนหินนั่นเองเพื่อแลกกับการที่ท่านจะต้องส่งต่อพลังทั้งหมดให้กับข้า นางพญาอัคนีศิลาไม่ยอมโวยวายด้วยความโกรธแค้นว่าเจ้ารู้ใช่ไหมว่ามันเป็นไปไม่ได้ นางพญาอัคนีศิลาจะฆ่าหมื่นกล้าศรีวิชัยตกใจมากเมื่อถูกนางพญาใช้พลังพุ่งเข้าใส่จนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งไม่ว่าอย่างไรศรีวิชัยก็ไม่มีทางที่จะสู้นางพญาอัคนีศิลาได้เลยเพราะติดที่เงื่อนไขที่ห้ามเสียเลือดแม้แต่เพียงหยดเดียวทำให้ศรีวิชัยคิดว่าการที่จะให้นางพญาอัคนีศิลาละเว้นความโกรธลงได้นั้นต้องใช้ความเย็นของความสงบศรีวิชัยจึงเลือกให้นางพญาอัคนีศิลาปลดปล่อยพลังออกมาโดยที่เขานิ่งภายใต้สมาธิที่แน่วแน่จนทำให้นางพญาอัคนีศิลาเหน็ดเหนื่อยที่จะโมโหอีกแล้วไม่เข้าทำร้ายศรีวิชัยอีกฝ่ายก็ไม่ตอบโต้แต่กลับอยู่ในสมาธิที่นิ่งอยู่เหมือนก้อนหินจนทำให้นางพญาอัคนีศิลาลดละความแค้นความโกรธที่ซ่อนอยู่ภายในใจจนคำสาปที่ถูกสาปนั้นได้สลายหายไป ศรีวิชัยจึงสามารถปลดปล่อยนางพญาอัคนีศิลาให้พ้นจากการถูกสาปเป็นก้อนหินได้ ทำให้นางพญาอัคนีศิลาได้มอบพลังทั้งหมดให้กับศรีวิชัยและได้กลับขึ้นสวรรค์ไปดังเดิม ในที่สุดศรีวิชัยก็มีพลังที่จะไปสู้กับสุริยะเพื่อช่วยขันแก้วนพเก้าได้แล้วศรีวิชัยจึงออกตามหาขันแก้วนพเก้าที่เวลานี้กำลังเดินทางไปที่วังบนเพื่อไปตามหาอัญมณีมุกดา ทางด้านขันแก้วตุ๊กตุ่นนีลการเนตรมานพก็เดินทางมาถึงวังวนก็ได้เกิดพายุใหญ่ทั้งลมหมุนน้ำวน จนเรือไม่สามารถต้านทานลมพายุที่พัดกระแสน้ำวนได้ตุ๊กตุ่นเนตรมานพนีลการขันแก้วตกใจมากที่เรือกำลังจะแตกกำลังจะต้องตายกันหมดเลยเนี่ยทำให้ขันแก้วบอกว่าให้รีบกระโดดสละเรือหนีเร็วเนตรมานพตุ๊กตุนก็กลัวมากเพราะด้านล่างเป็นกระแสน้ำวน ขันแก้วกระโดดลงไปคนแรกทำให้เนตรมานพรีบกระโดดตามตามมาด้วยตุ๊กตุนนิลการทั้งหมดจึงตกอยู่ในกระแสน้ำวน และได้ถูกดูดลงมาใต้ถ้ำใต้บาดาลที่อยู่ของนางเงือก เมื่อขันแก้วและทุกคนมาถึงถ้ำของนางเงือกที่นางเงือกเฝ้ารออยู่แล้วเสียงเพลงอันอ่อนหวานก็ได้ขับกล่อมทุกคนตกอยู่ในภวังค์ ความงามของนางเงือกทำให้ขันแก้วอยากจะสัมผัสใกล้ชิดแต่ความงามนั้นเป็นอันตรายมากเมื่อใดได้แตะเนื้อต้องตัวผู้นั้นก็จะไม่มีโอกาสได้กลับขึ้นมาอีกเลย ต้องอยู่ใต้บาดาลกับนางเงือกตลอดไป ที่ถ้ำของนางเงือกนั้นมีอัญมณีมุกดาอยู่ที่นั่นทำให้พวกขันแก้วต้องหาทางเอาอัญมณีมุกดากลับคืนมาด้วย ศรีวิชัยเองที่รับพลังมาแล้วก็จะมาช่วยขันแก้วได้ทันเวลาหรือไม่ ติดตามกันได้เดชอสูรขันแก้วนพเก้าใน EP ที่ 39 ถึง EP ที่ 40 ที่ฉายในวันเสาร์ที่ 10 มกราคมนี้ทางช่อง 7 เวลา 8 โมงตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ